มีคนนะคะมาให้คุณช่วยเหลือค่ะมาร้องขอความช่วยเหลือนะคะในเรื่องการงานถ้าเป็นในที่ทำงานก็จะเหมือนกับว่ามาช่วยอยากให้เราไปแบ่งเบาภาระนะคะรวมไปถึงนะคะเราเองอ่ะใจอ่อนด้วยตกกระไดพลอยโจรไปช่วยเขาเพราะฉะนั้นคนวันพุธจ๋าต้องระมัดระวังการตัดสินใจตกกระไดพลอยโจรไปช่วยเขานะเพราะอะไรเพราะตัวคุณเองงานก็ล้นอยู่ข้างบนเห็นไหมตัวคุณเองก็มีภาระงานกองอยู่แล้วยังจะใจอ่อนไปช่วยคนอื่นอีก สามารถนะคะที่จะ ทำงานส่วนตัวและก็ไปช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยบางคนเนาะเห็นใจแต่คนอื่นแต่ตัวเองเอาตัวไม่รอดไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเตือนคนวันพุธนะสัปดาห์หน้าอย่าใจอ่อนนะคะอันนี้อาจารย์บอกไว้ก่อนเนาะเอาละค่ะต่อไปนะคะการเงินการเงินคนวันพุธได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะถือว่าดีนะสำหรับคนที่ค้าขายเด่นมากถ้าจะเกิดการลงทุนใดๆนะคะเหมาะสมมากเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาแห่งการลงทุนแล้วก่อเกิดผลผลิตนะคะเป็นเวลาลงทุนแล้วก่อเกิดเงินใหม่ๆนะใครที่อยากที่จะ ค้าขายออนไลน์เพิ่มเติมเนาะยุคนี้เน้นออนไลน์เพิ่มเติมคุณมีโอกาสแล้วค่ะที่จะลงทุนนะคะแต่ว่าอาจารย์เน้นย้ำว่าอย่าลงเยอะนะพยายามลองตลาดไปก่อนวิธีการลองตลาดก็คือเหมือนกับโยนหินถามทางอะถ้าเรามีช่องมีเพจมีอะไรเราก็ลองถามลูกค้าเก่าเราไปก่อนว่าถ้าเรามีสินค้าแบบนี้สนใจไหมอะไรแบบเนี้ยแล้วถ้าเราเกิดกระแสตอบรับเราก็ค่อยลงทุนนะคะเป็นจังหวะของคนวันพุธนะเหมาะมากๆนะอันนี้และก็มีโชคมีลาภด้วยนะจากเด็กในบ้านนะคะถ้าใครจะเสี่ยงโชคนะคนวันพุธมีโชคนะเนี่ยแต่ไม่ได้เยอะก็บอกเลยว่าคนในบ้านบริวารในบ้านเด็กในบ้านจะให้โชคก้อนนั้นนะคะคนวันพุธต่อไปค่ะความรักความสัมพันธ์ สำหรับคนโสดนะคะคนโสดจะพบเจอนะคะกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้บอกเลยว่าเป็นคนที่มีความคิดแปลกประหลาดเป็นคนนอกคอกเป็นคนที่คิดอะไรไม่เหมือนชาวบ้านแต่ทำให้เรารู้สึกอึ้งทึ่งและหลงไปประทับใจเขานะคะไปเจอคนแบบเก่งนะคะเก่งเกินแบบมนุษย์มนาแบบเราไม่เคยเจอเจออะมันเลยทำให้เรารู้สึกทึ่งอึ้งอยากคบหาสมาคมเนาะแต่ก็จะบอกว่าก็ระมัดระวังเพราะคนคนนี้ที่คุณจะเจอเจอเป็นคนใหม่ๆนั้นเป็นคนไม่ธรรมดานะคะมีความรู้ความสามารถแต่มีเล่ห์มีเหลี่ยมให้ระวังว่าเราจะตกหลุมพรางอะไรหรือเปล่าเพราะคนยุคนี้ก็ไว้ใจยากนะคุยคุยไปก่อนสำหรับคนมีคู่นะคะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องไปใช้ความ การที่จะไปช่วยเหลือนะคะ คู่ครองของเราแก้ไขปัญหานะคะ เรื่องราวต่างๆนะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆบ้านนะคะ มีปัญหาเนาะก็ต้องใช้กำลังใจอย่างยิ่งยวด ดังนั้นโอกาสดีแล้วหากใครนะคะ มีเรื่องราวของคู่ครองไม่ว่าเขาจะเป็นปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์การเงินการงานหรืออะไรก็แล้วแต่เขาเรียกร้องมาหาเราอ่ะเป็นจังหวะที่เราจะโชว์แล้วนะโชว์ให้เห็นเลยว่าเราคือคนที่ใช่สำหรับเขาไหมนะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยนะถ้าช่วยอะไรไม่ได้ก็ช่วยเป็นกำลังใจนะคะมันจะทำให้ความรักความสำคัญของคุณนั้นน่ะอยู่กันอย่างยั่งยืนและยาวนานนะอันนี้อาจารย์บอกเลยวันพุธนะคะ